สวัสดีครับผมอาจารย์ตุ้ยนะครับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำหลักสูตรดีๆหลักสูตรหนึ่งที่ผมได้ทำขึ้นนะครับทำขึ้นจากประสบการณ์จริงนะครับนั่นก็คือหลักสูตรที่สอนเกี่ยวกับFacebook นะครับและก็สอนเกี่ยวกับ Google Ads นะครับ ผมสอนจากประสบการณ์จริงที่ผมได้ทำมานะครับหลังจากที่ผมทำงานตลาดออนไลน์มาหลายๆที่นะครับแล้วก็ผมเป็นทั้งคนยิงเองนะครับคนทำเองแล้วก็เป็นทั้งที่ปรึกษาในองค์กรต่างๆนะครับแล้วก็ผมได้เก็บประสบการณ์สอนจากประสบการณ์จริงที่ทำงานจริงมาหลายๆปีนะครับในส่วนของขายออนไลน์นะครับเขียนเว็บขายออนไลน์แล้วก็ในส่วนของสอนออนไลน์นะครับแล้วก็รวมถึงที่ผมเป็นที่ปรึกษาเกี่ยวกับ ทำการตลาดออนไลน์หลายๆแห่งนะครับผมนะครับประสบการณ์จริงจากการทำเพจแล้วก็ขายเองนะครับเขียนเว็บแล้วก็ขายเองแล้วก็เป็นที่ปรึกษาขององค์กรต่างๆอย่างเช่นไฟแนนซ์รถยนต์เต็นท์รถมือสองแล้วก็เกี่ยวกับอุปกรณ์เครื่องมือช่างต่างๆนะครับซึ่งหลักสูตรที่ผมทำขึ้นมาเนี่ยนะครับก็คือจะเป็นหลักสูตรเกี่ยวกับFacebook Ad นะครับและก็ Google Ad นะครับผมจะเชี่ยวชาญมากในการใช้เครื่องมือของ Google แล้วก็ใช้เครื่องมือของ Facebook นะครับแล้วก็ผมนะครับจะถ่ายทอดจากประสบการณ์จริงนะครับประสบการณ์จริงเจ็บจริงเคยขายมาจริงนะครับแล้วก็เอามาสอนทุกคนเพื่อให้ทุกคนประกอบอาชีพได้นะครับแล้วก็รวมถึงนะครับวิธีการสอนของเราง่ายๆมากนะครับเพราะว่าเวลาทุกคนสมัครเข้ามานะครับ ไม่จำเป็นต้องเดินทางมาเรียนนะครับเราจะสอนกันในกลุ่มปิดนะครับแล้วก็เป็นสอนกันในกลุ่มปิดลักษณะทุกคนเข้ามาในห้องแล้วก็สามารถดูคลิปวิดีโอได้นะครับแล้วก็ขณะที่ทุกคนเรียนแล้วไม่เข้าใจนะครับสามารถโทรหาผมนะครับผมจะเป็นแอดมินในการตอบแล้วก็คอยช่วยเหลือทุกคนให้ทุกคนขายของได้บนเพจแล้วก็บนโลกออนไลน์นะครับก็คือ2หลักสูตรที่ผมทำก็คือนะครับ1ก็คือFacebook Ad Google Ad ในสูตรของBasic นะครับนั่นจะคือจะเป็นลักษณะการทำงานตั้งแต่เริ่มเปิดเพจนะครับเริ่มเปิดเพจแล้วก็เริ่มโปรโมทเพจครั้งแรกเราควรจะต้องทำยังไงนะครับแล้วก็วิธีการ เก็บคนที่เข้ามาดูเพจ เก็บคนที่เข้ามา engagement เพจเราต้องทำยังไงบ้างนะครับนั่นคือการสะสมฐานลูกค้านะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นคอร์สเกี่ยวกับFacebook Ad Google Ad เหมือนกันนะครับแต่ก็คือจะสอนในลักษณะของงานของ Advanced นะครับ ทำยังไงให้เพจโตทำยังไงให้เพจขายของได้ทำยังไงให้ขายของแบบอารมณ์ตอบแชทไม่ทันนะครับจะต้องใช้แอดมินถึง 2-3 คนในการตอบแชทนะครับเราต้องทำยังไงนะครับเพจเดียวมีแอดมินคอยตอบ 3-4 คนเพื่อให้ทันต่อยอดขายนะครับเดี๋ยวเราจะมาเจอกันในกลุ่ม Facebook Ad ใน Advanced นะครับแล้วก็อีกหลักสูตรหนึ่งนะครับที่ผมถามที่ผมจะสอนนอกเหนือจากสองหลักสูตรเนี่ยนะครับก็คือหลักสูตรเขียนเว็บไซต์นะครับหลักสูตรเขียนเว็บไซต์เนี่ยนะครับถามว่าทุกคนต้องเขียนโค้ดเป็นไหมที่ต้องมาเขียนเว็บไซต์ผมบอกเลยว่าไม่ต้องนะครับขอแค่ คุณใช้ Word Excel เป็นคุณก็สามารถเขียนเว็บไซต์เป็นนะครับทำไมผมต้องสอนเขียนเว็บไซต์ด้วยเพราะว่าการทำตลาดออนไลน์นะครับก็คือจะมีแพลตฟอร์มหลายๆแพลตฟอร์มที่เราทำการขายทุกวันนี้นะครับก็คือจะเป็นแพลตฟอร์มเกี่ยวกับทาง Facebook แล้วก็ทาง Google นะครับทาง Google เราอาจจะต้องเขียน sales page เพื่อเอาไปเชื่อมกันระหว่าง Facebook เพื่อสร้างฐานลูกค้านะครับรวมถึงนะครับ ในการเขียนเพจในหลักสูตรเขียนเพจนะครับผมก็จะสอนการทำ Line Official Account ทำการ message ทำบูธโฆษณาทำยังไงทำให้คนสั่งซื้อสินค้านะครับแล้วก็เราจะต้องเตรียมอะไรบ้างในโทรศัพท์เราหรือในคอมพิวเตอร์เราเพื่อเตรียมที่จะขายของนะครับเตรียมที่จะขายของให้ทันลักษณะเทคนิคการปิดการขายนะครับเราจะสอนในกลุ่มของ เว็บไซต์นะครับนั่นก็คือสรุปง่ายๆนะครับก็คือผมจะสอนอยู่3หลักสูตรนะครับตอนแรกบอกว่า2นะครับแต่ก็คือหลักสูตรเว็บไซต์เรามีการเพิ่มเข้ามานะครับนั่นก็คือหลักสูตรของFacebook Ad Google Ad ในส่วนของ Basic นะครับ Google Ad เนี่ยก็คือเราจะสอนตั้งแต่เริ่มสมัคร Account เข้ามาเลยนะครับเริ่มสร้าง keyword เริ่มสร้างแคมเปญนะครับลักษณะการสร้างแคมเปญสร้างยังไงนะครับแล้วก็ในส่วนของFacebook Ad Google Ad ในสูตรหลักสูตรของ Advanced นะครับซึ่งเวลาที่เราทำ Facebook เนี่ยเราจะทำยังไงให้ตลาดโตนะครับเราจะทำยังไงให้คนมาติดตามเพจเราเยอะๆเราจะทำยังไงให้ขายของบนเพจอารมณ์แบบตอบแชทไม่ทันนะครับแล้วก็ ใน Facebook Ad ใน Facebook ใน Google Ad นะครับก็จะสอนเกี่ยวกับทำ Google Display ทำอารมณ์แบบให้แบนเนอร์เราให้ป้ายโฆษณาเราไปหลอกหลอนลูกค้าอยู่ตลอดเวลานะครับเอามาเชื่อมกันนะครับแล้วก็รวมถึงการใช้Line Official Account ที่ เป็นลักษณะแบบว่าเชื่อมต่อกับเว็บไซต์เอาคนมาเข้าเที่ยวเอาคนมาเที่ยวหน้าบ้านเอาคนมาเข้าเว็บไซต์ดึงมาปิดการขายที่ Line Official Account ดึงมายังไงปิดยังไงนะครับเราจะมีการสอนใน Facebook กลุ่มปิดของเรานะครับ เราจะมีการสอน ในกลุ่มของเรานะครับแล้วก็จะมีการอัปเดตข้อมูลลงไปเรื่อยๆนะครับลงไปตลอดนะครับซึ่งอารมณ์แบบว่าใครที่สมัครเข้ามาเรียนแล้วก็คือจะ ผมก็คือจะ มีคลิปมีวิดีโอส่งเข้าไปเพิ่มข้อมูลอยู่ตลอดเวลานะครับซึ่งเราก็จะสร้างกลุ่มนะครับเรากลุ่มเนี้ยให้เป็นแบบว่ากลุ่มแหล่งความรู้เกี่ยวกับออนไลน์เพราะว่าในตัวผมเองจะศึกษาเกี่ยวกับออนไลน์อยู่ตลอดเวลาและก็ ใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่กับออนไลน์นะครับครับสำหรับใครที่สนใจนะครับแล้วก็ต้องการ จะ ฟังสาระดีๆจากผมนะครับที่อัปเดตทุกวันนะครับอัปเดตทุกวันแล้วก็รวบรวมมาถ่ายทอดรวบรวมมาทำเป็นคลิปวิดีโอแล้วก็ อัปโหลดขึ้นในกลุ่มนะครับซึ่งทุกคนก็จะมีความรู้ได้รับความรู้ตลอดเวลานะครับแล้วก็ในห้องเรียนทุกคนสามารถเข้ามาเรียนเวลาไหนก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องจองเวลาเรียนไม่จำเป็นต้องขับรถมาเรียนก็คือสามารถเข้าไปในกลุ่มแล้วก็สามารถเริ่มเรียนได้เลยนะครับคลิปนี้ก็ถ้าเกิดท่านใดสนใจความรู้ดีๆจากผมก็ติดตามเพจนะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ